เปิดเลย
เฮ้เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา
ขอเชิญร่วมงานบุญปิดทองลูกนิมิตกราบสักการะหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถกราบขอพรหลวงพ่อโตซัมปอกงพระพุทธรูปองค์ใหญ่หน้าอุโบสถริมแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ณวัดเกาะเกรียงตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองปทุมธานีและร่วมงานบุญบุรพาจารย์ระหว่างวันที่ สามถึง สี่ กุมภาพันธ์ภายในงานพบการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้างานแฟร์ตลาดนัดลดราคาสินค้าจากโรงงานสินค้าโอท็อปสินค้าแปรรูปมุมถูกมุมประหยัด gift shop เครื่องดื่มอาหารอร่อยดีออกร้านเต็มพื้นที่ทุกคืนชมคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ด มกราคมชมโซดาสตรีศิลป์จันแรงแสงตะวัน ยี่สิบแปด มกราคมชมคอนเสิร์ตจากราชินีรถแห่ใบปอรัตติยา ยี่สิบเก้า มกราคมสนุกกับรำวงย้อนยุคราจีนบุรีปะทะโจโจอีดาราช่องห้า สามสิบ มกราคมชมคอนเสิร์ตจากศิลปินรถแห่ดังแห่งยุคโชคโชคมงคลพร้อมทีมงานไทยรถแห่เต็มวง สามสิบเอ็ด มกราคมสนุกสนานหัวเราะกับละครลิงประกิจโชว์หนึ่ง กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตลำซิ่งสีจันวีสีปะทะนิตยาสารคาม สอง กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตจากลีสังไหทองคำแตงโมพัทริน สาม กุมภาพันธ์ชมรำวงย้อนยุคกับออสโฟเอสเต็มวง สี่ กุมภาพันธ์ชมลิเกเงินล้านรวมพระเอกรับเชิญนำโดยพระเอกเทพบัญชาหอมหวนสองเอกชัยราชันน้องเอรักแถราชันน้องเจนขุนทองน้องเอศิวกรพรพระพร้อมทีมงานบ้านพรพระน้องเอศิวกรนราปินทองน้องไฟลิปกรลูกมหาราชน้องโอนพเก้าไหมสหรัฐยูเย็นร้านค้าสนใจจองพื้นที่ค้าขายติดต่อทีมงานยิ้มสยามพลาดไม่ได้ร่วมงานบุญปิดทองลูกนิมิตทำบุญบุรพาจารย์เลือกซื้อสินค้าราคาถูกเที่ยวชมระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ณวัดเกาะเกรียงตำบลบางคูวัดปทุมธานีเพื่อความปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมงานร้านค้ารักษามาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดโดยการตรวจวัดอุณหภูมิสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรและต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็ม
อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหว อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ